Fortuner ราคาถูกที่สุด ออปชั่นคุ้มกับราคามากที่สุด ต้องคันนี้เลยครับ Fortuner Leader 2.4 เกรด G ข้างหลังผมนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับปรุงมาใหม่ คันขวามือของผมเป็น Fortuner Leader รุ่น 2.4 เกรด G มีสีขาวมุก สีเทาดำ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน และสีใหม่นะครับ ขวามือของผมก็คือสีบรอนซ์เงินใหม่นั่นเอง ซึ่งสีบรอนซ์เงินตัวนี้เนี่ยจะมีความสว่างกว่าสีบรอนซ์เงินตัวเดิม ราคาอยู่ที่ 1,375,000 บาทครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้ารองรับถึง B20 เลย แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงคันนี้อยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยใกล้เคียงเหมือนเดิม ไฟหน้าเนี่ยเป็น bi-beam LED นะครับ มาพร้อมกับไฟที่เรียกว่า Light Guiding ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็เป็น LED เช่นเดียวกัน แต่ไฟเลี้ยวไม่ใช่ Sequential ด้วยนะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เหมือนเดิมนะครับ มีคิ้วสีดำตัดกับตัวกระจังหน้า ตัวกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยตัดระหว่างสีตัวรถกับสีดำทำให้รถดูมีมิติหรือที่มีความสวยงามมากขึ้น เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาให้ ขนาดหน้ายาง 265 60 R18 รวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ดิสเบรกมา 4 ล้อ เขามีการใส่เซ็นเซอร์ตัวที่เรียกว่า TPMS ให้ด้วยนะครับ เมื่อใดที่ลมยางคุณมีความผิดปกติ จะมีไฟโชว์ขึ้นมาให้ที่บริเวณหน้าปัด ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเนี่ยจะเป็น four link พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ กระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับเป็นโครเมียม มีสปอยเลอร์มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ เป็น LED ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชุดไฟท้ายยังคงเป็น LED ตัดด้วยสัญลักษณ์ Fortuner ที่เป็นคิ้วสีดำให้ความสวยงามให้ความดุดัน แล้วคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่ 6 จุด หน้า 2 หลัง 4 นะครับ ฝาท้ายเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ฝาท้ายที่เป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราก็มีโช้คนะครับ เป็นโช้คเปิดให้ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เปิดง่ายนะ ผมก็ใช้คำว่าเปิดง่ายเพราะว่าเป็น Smart Entry เปิดขึ้นมา ปล่อยขึ้นมาเลย ใครที่บอกว่าต้องการได้ความเปิดที่แบบรวดเร็วทันใจ คันนี้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาแอดกว่าจะเปิดนะครับ เบาะแถวที่3เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สามารถที่จะพับแขวนได้ทั้งซ้ายและขวา เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังได้สำหรับรุ่นนี้ให้เบาะไฟฟ้าเนี่ยมาถึง 2 ตัวเลยครับ ปรับแบบ 8 ทิศทางด้วยนั่งแล้วกระชับดีครับ เวลาผมขับที่ความเร็วสูงๆเนี่ยตัวผมจะไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่ วัสดุเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาพวงมาลัยของตัวนี้เป็นแบบ VFC Variable Flow Control เวลาขับความเร็วช้าๆพวงมาลัยจะมีน้ำหนักที่เบา แต่ถ้าขับที่ความเร็วสูงขึ้นพวงมาลัยจะหนักและหน่วงขึ้นนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าเกรด G นะครับ นี่ถือว่าเป็นเกรดสูงที่สุดนะ แต่มี Paddle Shift ให้ด้วย หน้าจอเรือนไมล์ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมจอแสดงผลการขับขี่ที่เรียกว่า TFT ขนาด 4.2 นิ้ว เครื่องเสียงเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แต่ต้องเสียบสาย มีลำโพงให้ถึง 6 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็คือ 4 แล้วก็มี tweeter ให้ที่บริเวณประตูเสาประตูซ้ายขวานะครับ ก็เป็น 6 ตำแหน่งนะครับ เครื่องเสียงก็เสียงดีนะ ผมเปิดลองฟังแล้วนะครับแอร์เป็นออโต้แล้วก็ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วย เกียร์เป็นแบบ Sequential 6 speed นะครับ ฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นออกเป็นลายไม้หน่อยหนึ่ง match รับกับตัวของพวงมาลัย มีโหมดการขับขี่ให้เลือกระหว่าง Eco Mode และ Power Mode ใครอยากจะขับแบบประหยัดก็กดปุ่ม Eco Mode ใครอยากจะได้ความแรงความเร็วเร่งพละกำลังเต็มที่ก็กดไปเลยครับ Power Mode ครับ ตอนนี้อยู่ในแถวที่ 2 ครับ ซึ่งเบาะเนี่ยก็ยังนั่งนุ่มสบายเหมือนเดิมนะ มีที่วางแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนี่ออกมาให้ ก็ยังรองรับในเรื่องการติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยเช่นเดียวกัน บนหลังคาเนี่ยก็มีตัวแผงควบคุมในเรื่องของกำลังพัดลม สามารถปรับเป็นออโต้ได้ ช่องต่อ 12 โวลต์นะครับ 120 วัตต์ ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ เป็นช่องจ่ายไฟนะครับ 220 โวลต์อุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้ก็คือ อุปกรณ์ที่มีกินกำลังไฟไม่เกิน 100 วัตต์ เช่นอะไรบ้างล่ะ ชาร์จมือถือ ชาร์จโน้ตบุ๊ก ชาร์จได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกเตารีดหรือการต้มน้ำไม่ได้นะ แต่ถ้าการต้มน้ำบางอันเล็กๆอ่ะ ที่เดี๋ยวนี้มันมีอันเล็กๆขายใช่ไหมครับ ที่กำลังไฟกินไม่เกิน 100 วัตต์เนี่ย คุณสามารถเอามาเสียบปลั๊กเนี่ย เหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยแอร์แบ็กเนี่ยมีให้สูงสุดถึง 7 ลูกเลย คนขับของเขาคนขับคู่ด้านหน้า 4 5 ก็คือฝังในเบาะคู่หน้าซ้ายขวา 6 และ 7 ก็คือม่านด้านซ้ายด้านขวา ABS ABD BA VSC TRC HAC มีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยมี BSM RCTA ให้คุณด้วยนะ และถามว่าโครงสร้างของคันเนี่ยเป็นโครงสร้างนิรภัยที่เรียกว่า GOA ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้รับประกันผลิตภัณฑ์อยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรครับ อ๋อ ไม่ใช่5 ปีหรือ150,000แล้วเหรอ ถ้าอยากได้ 5 ปีถึง 150,000 คุณก็แค่ลงแอปพลิเคชัน T-Connect ครับผมแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ หรือกดเชื่อมเข้าร่วมโครงการ TCFR เอารถเข้ามาเช็คระยะตามที่กำหนดนะครับ คุณก็ได้ขยายรับประกันจาก 3 ปี 100,000 กิโลเมตร กลายเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และได้ฟรีค่าแรงด้วยนะครับ อย่าลืมนะ กดเข้าร่วมด้วยนะ TCFR นะครับ สามารถที่จะใช้งานประกันภัย PHYD ต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประกันภัยในปีที่ 2 ถ้าคุณขับดีนะครับ คุณก็ได้ส่วนลดในเรื่องของประกันภัยด้วยเช่นเดียวกัน เป็นไงบ้างครับ คุ้มไหม inbox มาคุยกับเราได้นะ หรือถามเราได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากเห็นรถตัวจริงต้องมาที่ไหนครับ ต้องมาที่โตโยต้า nakornping ของเราทั้ง 3 สาขาครับสำนักงานใหญ่ที่แยกแม่เหียครับ สาขาที่ 2 สาขาสันทรายที่แยกลิขิตชีวัน และสาขาที่ 3 สาขาลำพูนที่แยกหมู่บ้านครู ถูกใจที่ไหนไปที่นั่น คิดถึงโตโยต้าต้องคิดถึงโตโยต้า nakornping นะครับ Fortuner 2.4 Leader เกรด G ครับผม คันนี้สุดยอด